สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว squishy กันนะคะ อันนี้จะเป็น squishy ที่อยู่ที่คอนโดนะคะ ไม่ใช่ตัวที่บ้านนะ คือเราจะมาเก็บใส่กล่องนี้ด้วยนี่ squishy ที่จะมารีวิวก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เราจะเก็บแพ็กเกจ squishy ไว้ด้านนอกนะ เราจะบีบแค่ตัวที่มันเป็นแบบเปล่าๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้ อาจจะมีบางตัวที่เราขี้เกียจถอดแพ็กเกจนะคะ เพราะมันเยอะมาก โอเค ไปเริ่มดูกันเลย เราจะสุ่มๆหยิบนะคะ ไม่เน้นว่าจะเป็นของแท้หรือไม่แท้นะ พีช ข้าวแพนด้า ขนมปัง ปังเมลอนไอบูมนะคะ ฟูนาชิ คาปิ โอ้ ไม่โฟกัส ตัวอะไรสักอย่างเป็นบีๆนะคะ ชิกิริมาช แกะน้อย น้องหมาวิปครีมนะคะ บัน มะเขือเทศ หมู วัวสักอย่าง เจ้าหมีแฝด pumpkin butter อุนจิ โดนัท ขนมปัง หมาชินจัง น้องแมว ที่เหมือนรถทัวร์ไข่ ไดโนเสาร์คือ มันนุ่มนิ่มดีก็เลยเอามา น้องหมู หมากล่อง องุ่น โดนัทอีกอันหนึ่ง หมาแฝดนะคะ ไดโนเสาร์ โดนัท มีปลาที่เราอยากจะนำเสนอมาก คือน่ารักมากๆเลย ดูดิ <laughs> มีตัวนี้ ปังปอนนะคะ ของไอบูมนะน่ารักมาก ทาโกยากินะคะ หัวหมีของคิมมี่แคนดี้นะ ก็มีตัวหมีด้วย คาเฟ่ดีเอ็น ขนมปังนะคะ มันแบบเมื่อก่อนมันใส่โทรศัพท์ได้ด้วยพวกนี้ นุ่มมาก น้องคุกกี้หมีนะคะ เค้ก แล้วก็มัชเมลโล่นะคะ รูปหัวใจ แพนด้า องุ่นนะคะ น่ารักมาก ของไอบูมนะคะ เราไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกัน ซาลาเปา น้องเหมียว ทุเรียน ตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง มิเกะนะคะ น่ารักมากๆเลย ขนมปังกล่องนะคะ ไอติม ซูมิโกะนะคะ ก้อนเมฆ น้องหมานะคะ น่ารักมาก หมีปัง อันนี้น่ารักมากเลยเนื้อดีมาก แนะนำทุกคนควรมี สกุชชี่ที่ควรมีติดบ้านจริงๆนะคะ คือดีมาก น่ารักมากๆกบกับกระต่ายนะคะ น้องหมานะคะ ไอติม เหมือนแรคคูนเลย น้องแก๊งไดโนเสาร์นะคะ หรือเปล่า น่ารักจังเลย ขนมปังเนย น่ารักมาก แล้วก็มีตัวนี้ น้องเหมียว น่ารักมากเลย แพนเค้กกระต่ายนะคะ คือน่ารักแล้วก็เนื้อดีมากๆ สกุชชี่แบบ กระต่าย อุนจินะคะ หมีซอส สีสวยมาก ตัวน้องแมวนะคะ กาชาปองน้องแมวไอบูมนะคะ น่ารักมากกลัวหายมากๆ มันจิ๋ว โดนัทค่ะ ขนมปังหมี ข้าวปั้น เกาลัด แฮมสเตอร์ที่เน่ามาก พริก หรือเปล่า ไอติม สโลแล้วก็จะมีจำพวกนกไอบูมนะคะ พวกนี้เราปล่อยอยู่นะ นุ่มสโลมากเลย แล้วก็มีตัวนี้ น้องหมี กีตาร์ค่ะ ดิสนีย์ ยำโล ซูมซูมของไม่แท้นะคะ ชีสแล้วก็กล้วยนะ กล้วยเนื้อดีมากแบบมาก ๆ เลย พวกแก้วน้ำป๊อปคอร์นนะคะ เป็นของไม่แท้นะ ไอติมจิ๋ว นางเงือก ไอติมแล้วก็ กระต่าย กระต่ายอีกตัวหนึ่งน่ารักมากเลย แล้วก็มีเป็นเต้าหู้ขาว น่ารักมาก งานจิ๋วมินิ เต้าหู้นะคะ มันแรมาก ไม่ค่อยเห็นเลย เกี๊ยวซ่า ค่ะ น้องแกะนะคะ ก็จะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายกล่องนม สับปะรดนะคะ หมดแล้ว ของพวกนี้เดี๋ยวเราจะลงปล่อยขายนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่เรายังเก็บไว้นะ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันหรือว่ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรแปลกๆไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เราไม่ค่อยได้ทำ YouTube เลยแทบไม่ได้ทำเลยดีกว่า ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ